เสียงธรรมจากพระโอษฐ์หนึ่งร้อยแปดคาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก สวดพระปริตรอธิษฐานจิตแผ่เมตตายถาสัพพีให้ศีลให้พร ส่งมอบพรอันประเสริฐอันเกิดจากกุศลภาวนา ที่กระทำมาในช่วงสองสามวันนี้ เป็นกิจวัตรที่ทำอยู่เป็นประจำ ไม่ได้ว่างเว้นแม้แต่เพียงวันเดียวเลย เพื่อส่งมอบไปให้แก่ท่านผู้เป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำวันศุกร์นี้ คือโยมแจ้ชนิดาปัณณกาญจนวงศ์ พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารยินดีเรน และญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย แผ่เมตตานั้นก็ทั่วถึงไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอโนทิโสภารณา ไม่จำเจาะใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลย เสียงธรรมจากพระโอษฐ์หนึ่งร้อยแปดคาถาอมตะพจนาจากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่สิบแปดความว่า สันตกายโย สันตวาโจ สันตมโน สุสมาหิโต วันตะโลกามิโสภิกขุ อุปสันโตติวุจติ ภิกษุที่กายวาจาใจสงบ ตั้งมั่นดีมีอามิตรในโลกคืนคาย เราเรียกว่าผู้สงบระงับ ภิกษุกายวาจาใจผ่องใสนิ่ง ไม่สุงสิงสุขสงบ ผ่านพบเห็น ยืนเดินนั่งอภิรมอยู่ร่มเย็น ช่างผ่องเพ็ญยิ่งนักประจักษ์ตา เธอเป็นคนตั้งมั่น มิหวั่นหนอ อามิตรก็คายคืนตื่นหรรษา อยู่เหนือสิ่งสมมุติผุดโสภา เราเรียกว่าผู้สงบ พบเห็นธรรม ธรรมคือสภาพทรงความจริง ในวงเล็บทาเรติติธัมโม เห็นความจริงก็เท่ากับเห็นธรรม ทว่าน้อยคนนักที่จะเห็น ทั้งนี้เพราะสายตามนุษย์ถูกม่านอวิชชาปิด จึงตกหลุมพรางติดกับดักของโลกสมมุติ หลงโลกบัญญัติกันอยู่เสมอ ไม่สามารถ พบเห็นความจริงของโลกปรมัตถ์ แต่ที่จริงโลกปรมัตถ์หรือ โลกความจริงนั้น ก็อยู่กับโลกสมมติโลกกับบัญญัตินี้เอง แต่ถูกปกปิดด้วยม่านอวิชชา การเห็นธรรมไม่ใช่เรื่องเหนือวิสัย เพียงเพียรมองโลกสมมุติโลกบัญญัติด้วยสายตาวิปัสสนา เมื่อม่านอวิชชาค่อยๆคลี่ออก โลกปรมัตถ์ในมุมมองใหม่ก็แจ่มชัดขึ้นเอง อย่างไรก็ตามคนที่ประจักษ์แจ้งในโลกปรมัตถ์ก็ยังคงอยู่กับ โลกสมมุติโลกบัญญัติเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าทัศนะเปลี่ยนไป เซนเรียกว่าซาโตริ มองโลกสมมุติโลกบัญญัติด้วยสายตาสงบนิ่งเยือกเย็น ไม่รุ่มร้อนวุ่นวายเหมือนแต่ก่อน คนเช่นนี้แหละไม่ถูกเกี่ยวด้วยเหยื่อล่อคืออามิส และสายน้ำโลกธรรม คือลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศสุขทุกข์นินทา สรรเสริญก็ไม่สามารถพัดขึ้นพัดลง เขาย่อมตั้งมั่นอยู่อย่างสงบสุขปลอดภัยจากการบีบคั้นของทุกข์และภัยอันตรายต่างๆเหมือนลิ้นอยู่ในปากอสรพิษร้าย คนที่อยู่กับโลกร้อนด้วยความสงบเยือกเย็นอย่างนี้ นอกจากท่านจะเรียกว่าผู้สงบแล้ว ยังเรียกว่า คนเหนือโลก จะได้สวดพระปริตรอธิษฐานจิตแผ่เมตตายถาสัพพีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตโรปริสมสารถิ สัทธาเทวมนุสนปุโรภควาติสวากโตภควตาธัมโมสันเทติโกกาลิโกเอปัสสิโกปะเนโกปะจตเวทิปโตวิญญติสุปฏิปโนภควโตสาวสังโฆ อุชุปฏิปโนภควโตสาวสังโฆเยปฏิปโนภควโตสาวสังโฆสมิจิปฏิปโนภควโตสาวสังโฆยิริตังจตาริปริสายุคาเนอัฏฐปริสปุคารายสัพพโตสาวสังโฆอาเนโยปาเนโยทักขิเนโยชลีขเนโยโลยปยะกยโลกัสสาเต อวิชชาปัจจสังขาราสังขาราปัจจวิญญาณวิญญาณปัจจนามรูปังนามรูปปัจจสรยตนะสรยตนะปัจจวสปัสสะปัจจเวทนาเวทนาปัจจตนะตนะปัจจอุปาทนะอุปาทนะปัจจภูวยาชาติชาติปยาชรามรณะโสกะปริเทวสุขโทมุสปายาสาสัมภวันเต เอวเมตัสสะเกวระสุรสัสมุทโยติวิชายโตเอวเสสวิลักตโนทาสังขลโนโทสังขลโนทาวิญญาณโนวิญญาณโนทานามรูปนิโรธนามรูปนิโรธาสรยโตสรยโตปัสสนิโรธปัสสนิโรธา เวทนาโลโตเวทนาโลธาตนะโลโทตนะโลโทปาตนะโลปาตโนทาภวโนโทภวโนทาชาติโนโทชาติโนทาชรามรณะโสกะปริเทวโตสุภยโนทันติเอวเมตัสสะเกวระสุรติโนโทโหติ อาเสวนาจะภารนาปริตัญญสวนาปูชาจะปูชนิยาเนตมังคลมุตมังปฏิรูปเสสจะปุเปจะจากพุทธัญญาตตาสมาปณิติเจตมรุมากุสเจเสปยมนุยจักสุตสุปสิตาจวาจา เอตัมมังคุตมังมาตาปิตุปัตนาปุตตถระสังโฆนาคุราชกัมมันตาตมังคุตมันตนาจตมจริยาจจกนสนะโกนวจเนกัมเนเอตัมมังคุตมังอารติวิริติปาปมะจปานยสัญญโม อปมารุจตเมสุตมังครุตมังคาราวชินิวตาจัสจุติจันตังกาเลนะธรรมสมเอตมังครุตมังคริสวจจัสสมณะจรสนังกรสมัชกตมังครุตตุปจะประมาจริยจริยสัจนะรสนังนิพพานสัจริยจนะมังรุปรสปสรกนัมจิตนะกัมมิเตโสกัมปริจังขมังเอตมังครุตมันตระสนะตนกตวนะสัพพตมปราจิตาสัพพะสิงกัจจนิตันเตสัมมังครุมันติยนิตุปุสนิสมาคตาในปุมนิวายานิเวสเปอุปตสุมาณภวันตุโทปิสกจัสสุนันตุภัยตังสมุตานิสาเมตาสัพเพเมตังโกรธมานุเสปจายเทวาจละโตจระยเรเยปริตตเมละกบมาตายังกินจิวิตังตมะกุสกิสุยรัตนาปณิตานุสมาธิกเตเนตปิรัตนาปณิตาสกินตุกยังเวลาคังอมาตังปณิตังจริยกาชาสักยมุนิสมาตเนตนะธรรมเนสมาธิกินจิตเมนะธรรมเนตเตนะสัจนะสวันตุ ยัมปุริเสโตปริวานัยุสิสมติมนาเตเลกันจมุสมตินาเตนะสมนุเวจติตปฏิเมรัตนาปณิตตนะสัจนะสุมันตุเยสุปุยตามานาสาตเนเนกมิโนโกตมาสาสนมิปฏิปตามาตวิกรตมุตเนปิติมุจมานาอิธรรมสังกิรัตนาปณิตตนะสัจนะสุมันตุเยสุปุยตามานาสาตเนเนกมิโนโกตมาสาสนมิปฏิปตามาตวิกรตมุตเนปิติมุจมานาอิธรรมสังกิรัตนาปณิตตนะสัจนะสุมันตุเจกินิโรวิสุเจติหุเปเตสสมกปิจสุมาสบริตนโยสัจนะโยเวจปัสติอิธรรมสังกิรัตนาปณิตตนะสัจนะสุเยสัจนะวิภาวะยติกปิลปติเนสุติเจติตริกินจิตกินจาปติโหสิสมาตานะติภวันตมัมเปจเนสมังกิรัตนาปณิตตนะสัจนะสวันตุ สหวสัทสนะสัมปดายะจะสกุจเชตวะวรันสปะจิติจิกจรปะนะยติจจุติเวจิปิปุสจาภวิรเนภวะตงอิธรรมสังเกรัตนาปริยันตันเตนะสัจนะสเวนตุกิจปิโสกมังกรติปาปะกังขยนวจาจุติจสวะอภโพโทสัพตัสสะปฏิสรภะปฏิสัพพะทุสัพพังสิครัตนะตันเตนะสัจนะสวันตุ มาดาบุกุเบกะยระปุสเกกมานามาเสปสมิติงจะพุสมาตวะรันสนโยสัจนะอเวจปัสติโย โย มาดาบุกเปจระปุริสกิกมานามาเสปสมิติเกนวิตุตมรังในสยนิปานะคามิงปรมหิตายาอิตามิปติรัตนาปริยตนะสัจนะสุรกินังวโรวรังโยวรตุวราโรนุตโรธรรมวรังอเรสยิอิตามิปติรัตนาปริยตนะสัจนะสุเวนตุวนะบุกเปกินังปุรานังนาวาสมวังเวรตจิตยเรสุมิตกิเนปิชาบริยเรติปะเรเรปิโทอิตามิสังรัตนาปริยตนะสัจนะสุยเนสุปสนะสัจนิปุมเนวายานิวคตะคตะเทวมสุปุตนะมัสมสุวะตุนเนสุปสนะสมาคตะนิปุมเนวายานิวคตะคตะเทวสุปุตนะมานะมัสมสุวะตุตุยานิตุปุสนะสมาคตนิปุมเนวายานิวันตะคตะคตะเทวมสุรสังกนมัสมสุวะติหนตุกรณียมัตุกุสเลนยตังสันตังปะทังปิสเมจัสโกโจจัสสุโจจัสสุโจจัสมุตุเนติมเนสตุโกสจะสุปโคจะปะขปิโกจะสุกันสิลโยจินปุโคปะจะปะโคโปกเรสุเนตุจนะจักุตังสมาจเลกินจิตังวิโยปะเหปะสุโย สุขิโนวะเคมิโนโหติสเปสตาวดุสกิกเจปุรุนพุทธสสวัฏวาราวารเสติกาวายเยมันตวามชมารสกานุตระติทายเวจเยยุเทวเรติบุเตพุทธวส สัพเวทุวะสัพเพสตาวันสุริกตา นะปโรปรณิกุเทวะเยสุเดชปยโลสนาปฏิคันยนาบาสุรุตกยมัตยาตัญญพุทธังอายุไสกบุสลุเอวาสิเปสังอุปติมันสัมวิมานังเมตจัสปโรคุมมนัสสมุเวนะมนุตังโตจริญจสัมปทังเวรังสุปตังติสังยเลนิสนวสยโนเสติมุตตังสิงเตเปแมมเปพัมมันเปตังวิหารังธรรมรุจินมุกรันสนิตตัสเนสมนุกมิสุนจนะเนจตุกัปสระพุทธบุรินิเตวิรูปเกเมเมตาเมตังเอราปเทเมชบายุเทเมเป็นกนะโคเตเมเกเปปะเกเมเปติปะเกเมจตุเปติเมเรอุปเทเกมมาปะโคมิสนมเตอุปพงปะโทบามาจตุปะโทหิสมานะปุโทสัพเพตสัพเพปนาสัพเพอุตกเยเวระสัพเพปตระเรปัสโสตุมากิจปมากมาอปมานุปโตปมาณตโมปนะโมสังกุปมานุวันตเนสเลสัพพยุเกสัตตปฏิอุนาปิสระภูมิสกตากตเมระคากตเมกตเมปริตาปฏิกมตุปุสเนสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสนังสัมโมสัมพุทธานังวัฏสมาธิปรมาสันตุกาสมริกรังสนิเสนังทุเขนะพุทธสุตปาริยังยะสุริสปริสันจันโต กาเสามรกินานามุสรสเจมังนาคเวรสัจมามังวเนภาระไม่คาคันชุนเตวุเทเจนจุกุมายกราชาริสวนปริวิสระตังตังนามัสเมโลสรุปสเนจราชกุเทวิไลบุติวทังยิประมาณวเดสุปตะปเนเมเตมโนวจนะมปริญญาปตุไหตังปเนโมวินา มโนโมวิเอมาสุปริตังอัตมนโววาสภกับ จารติเอสนาอเปริยังจักุไมกราชาริสวนปริวิสระตังนามัสเมโลเรมรสเรจวิระเมติวสังเยมิลตังเยประมาณเวรุสปะเมเตมนโมเตจมังปริญญามัตุปนมนมดุวิญญาณโมวิตาอิมังสุปริตังวัตมโนวาสมกะปเยเต ยันตุนิเมตังโกมาเชจามนาโพสนสุตาปะหนสมัตพุทธังเวรเวรยมจิเบรังโกมาเยจามนาโพสนสัมปะโนธรรมธรรมานุภาเวนะเมสุญญเมตังโกมาเยจามนาโพสนตโรปะหนสังธรรมสำคัญสังขานุภาเวนะเมสเมนโต อธิโลเกสลกุณสัจจังสัจเนจรเจรตนะสัจเจนกานามิสัจจิกริมนุสรังอวชิตวะธรรมรังสิริจวะปุกิจนะสัจจุมะสัจจิเกมะสมาสติปะคาวนาสันติปทาวจระมาตาปิตาจริกตาชตวเวตปฏิทปฏิกมาสัจเจเตกติกติมามาฟิจริสระเสยโยสระสระกิตุทังปะวะยสติสัจเจนเมนโมนัสเอสมาสัจปารเมเตยันตุริเมตังโอมาริยจามนโพสนตปะนุสมุทานภาวนาเมสุญญเมตังโอมาริยจามนโพสนตปะนุสธรรมนุภาวนาเมสุญญเมตังโอมาริยจามนโพสนตปะนุสมุสังนุภาวนาเมสเมโต โพจังโคเสเรสังโตธรรมานังวิจเรตาปิเรปิติปิสุปยังกาจตาเปรสมาตุเปกโพจังคาสเรสัพสนามุนาสมรกตาโพตาปรกตาสังวรเตปิยเนนิปริยาจปริยาเตระสัจวจนะสเตหุสุปทัพสัพพทา เอกสมิงสัมยนนโทมุกระเจสปัญญเลกิเนตุเรสโพยังเกสัตเรสยเตจตังปิริตรวะคัมจุงสเนเนสัจวจนะสุเตสุเอกทาธรรมราชาปิกิเลยนะปิปิเลโตจตเตเลตัญญวะพนาปตวนะสาทลัง สัมโมทิเตวาจาปาราธรรมวรสเนสเตระจยวสเนเตสุสปทาปิเนเตจปาราติเอกทาธรรมราชาปิกิเลยนะปิปิเลโตจตเตนะตัญญวะพนาปตวนะสาทลังสัมโมทิเตวาจาปาราธรรมวรสเนสเตจสวจนะสุเตสุปทาปิเนเตจปาราตินมเนสเนตสังเตสปานุปจนะเตสัจวจนะสุเตโหตุสัพพทา จบโบ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮะ
นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมแจ้เจ้าค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์มาบินไปส่งอาหารแล้ว
ฮะฮะโยมจ้า เอาเหรอ
ส่งแล้วถึงหรือยังเจ้าค่ะ
เอ๊ะ ยังยังไม่เห็นเขาเรียกแต่มาสวดพระปริตรอยู่ข้างบนอยู่
เหรอ พระอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวโยมแจ้บอกพระอาจารย์ก่อนรู้สึก
ยังไม่ได้ยิน
พระอาจารย์ไอ้กระดูกหมูที่ทอดไปรู้สึกจะมีกลิ่นพระอาจารย์ไม่ต้องฉันนะเจ้าค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเด็กเขาหมักเอาไว้แล้วทีนี้ทำไมมันมีกลิ่นเมื่อกี้โยมแจ้ชิมดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
พระอาจารย์ไม่ต้องฉันนะเจ้าค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโยมจ้า
อ่าค่ะโทรมาบอกแค่นี้เจ้าค่ะ
อ่าฮ่าได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์แล้วมาละมาละ
ค่ะค่ะเจ้าค่ะ
จะให้ถวายข้างบนเลยรับพรด้วย
ค่ะค่ะเจ้าค่ะ ค่ะเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร มาเป็นถวายเลย พระอาจารย์ก็ทำเวลาอยู่ เราฟังเสียงของมาวินอยู่เหมือนกัน รับพรเลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชาตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถาสพพิติโยโยวชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตารายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวะอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันจภูขังโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต มาวินไปเอาที่ตักน้ำมนต์อยู่ข้างนอกเป็นสแตนเลสเดี๋ยวพระอาจารย์จะรินให้พร้อมกับอธิษฐานจิต ก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่มาวินได้มาถวายเพลอยู่ข้างบนแล้วก็จะ ได้รับน้ำพระปริธรรมที่ทำให้เมื่อตอนเช้าของวันนี้ด้วย เป็นมงคล ทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความเจริญงอกงาม เราเป็นพระก็จะมีความรู้สึกสมนัตยินดี ที่ทำให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่ญาติโยม สกตวะพุทธรัตนังอุสตังตุมาวรังเหตังเทวงสนังพุทธเตเจนะสรณะสัพพติภุคาบุปสมเตสกตวะธรรมรัตนังอุสตังตุมาวรังปริโมสมานันตังเมเตเจนะสรณะสัพพติเวปยบุปสมสกตวะสังฆรัตนังอุสตังอุตมาวรังอาหุเดยังปาวเดยังสกตเจนะสรณะสัพพติเพโลคาบุปสมเตสติกยังสิมังสิลาโพชิกังสัพพรุสัพพโสสัพพโลสัพพภัยสัพพเสียจไลเวนัสสันโต สักตวพุทธรัตนังสุตังสุมังวราหิตังเทวมุตังพุทธเตชนะสนันสเวตุขาวสุนัสกตวะธรรมรัตนังสุตังวรังพุทธมสุบานัสมัจเจนะสนันสเวตุภายิสุนัสกตวะสังรัตนังโอสังสุมังวราอาหุนยังปานุยังสันตินะสนันสเวตุโลกาวุสมาสิติยังสีมันสมิสลาโพจนะยังสบุรุสัพโสสัพโรสัพพะสโพเจตเลเมนะสันตุ สักตวพุทธรัตนังสุตังสุมังวราหิตังเทวมุตังพุทธเตชนะสนันสเวตุขาวสุนัสกตวะธรรมรัตนังสุตังวรังสุบานัสมัจเจนะสนันสเวตุสนันสกตวะสังรัตนังสุตังวรังอาหุนยังปานุยังสันตินะสนันสเวตุโลกาวุสมาสิติยังสีมันสลาโพจนะสนันสบุรุสัพโสสัพโรสัพพะสโพเจเลเมนะสันตุ สักตพุทธรัตนังสุตังสมหเวรหิตังสุวัตพุทธเตชนะสรณสเปตุขาวสุนัสกตวะธรรมรัตนังสุตังมวรพิสุบานัตมตินะสรณสเปโยสุนัสกตวะสัพตนังโอสังตุมวรังอาวรยังปานังยสันตินะสรณสเปโยสุนัสกตวะสังรัตนังสังตุมวรังอาวรยังปานังยสันตินะสโลกาวุสุนัสสิกยสิมัสลโพยิจัง สัพพุรุสัพพโสสัพพโรสัพพะสัพพโสเลเวนะสันตุ ภวตุสัพพมหาราสัพพะสัพพุทธานุภาวนะสัพพธรรมานุภาวนะสัพพสังฆานุภาวนะสตาสโพธิภวันตุโวภวันตุเต ได้ถึงที่เลย <laughs> ขลังมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์เอาปิ่นโตให้ข้างล่าง